จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ดูซิว่าจะสอดคล้องกับที่พวกเราได้รายงานกันเข้ามาหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับแผนที่อากาศภาพนี้นะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าสุราษฎร์ธานีฝนตกหนักนะที่ชุมพรฝนตกหนักเนี่ยครับมาดูตรงนี้ครับสภาพอากาศดูจากแผนที่นี้แล้วเนี่ยนะครับ จะพบว่าภาคใต้ครับมีฝนตกหนักจริงๆครับคุณหมอครับ
ครับ
โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างลงไปเนี่ยนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสเห็นไหมครับเป็นสีแดงเลยครับตรงนั้นครับ
ครับ
ถัดขึ้นมาข้างบนเนี่ยเป็นสีเหลืองๆคุณหมอ
ฮะ
ตั้งแต่สุราษฎร์นครกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสีขาวนะครับทีนี้มาดูครับลักษณะอากาศเช่นนี้เนี่ยนะครับคำพยากรณ์อากาศวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ตรังและสตูลนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยตอนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญให้ระมัดระวังอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศเนี่ยแห้งแล้วมันก็จะมีลมแรงด้วยครับคุณหมอ
ใช่ใช่
ครับไปดูทีละภาค
แล้วก็จะมักจะมีฝุ่น พวก พี เอ็ม สองจุดห้า มากภาคเหนือนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ท่านออกจากบ้านก็ใส่หน้ากาก
อืม
หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ดีที่สุดถ้าไม่มีก็เอาหน้ากากที่เราใช้สู้โควิดเนี่ยครับ
ก็สามารถทดแทนก็ได้
อ่าหนึ่งหรือสองชั้นก็ได้นะฮะ
อืม
ทีนี้ถ้ามันมันเยอะๆบนเขาเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าเอาผ้าชุบหน้าอ่าชุบชุบน้ำผ้า
ชุบละชุบน้ำ
ผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำวางไว้ตรงกลางนี่จะช่วยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะช่วยในการกรองฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เยอะมากๆเลยนะครับ
ครับทีนี้มาดูสภาพอากาศแต่ละภูมิภาคทั่วไทยกันนะครับภาคเหนือเนี่ยมีอากาศเย็นถึงหนาวเลยนะครับ กับมีลมแรงด้วยอุณหภูมิเนี่ยเขาบอกว่าจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา
โอ้ยแค่นี้ก็หนาวแย่แล้วนะครับเนี่ยต่ำกว่าหกองศาแน่ครับเนี่ย
ทีนี้นะครับหนึ่งถึงสามองศา ใช่ครับ ครับอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศานะครับอันนี้คืออุณหภูมิปกติแต่ถ้าใครขึ้นไปอยู่บนดอยเนี่ยคุณหมอ
ครับ
อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับอันนี้ภาคเหนือส่วนภาคอีสานหนักกว่าครับภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศานะครับตามคำพยากรณ์อากาศซึ่งอันนี้หมายถึงว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบแปด องศาส่วนบนยอดภูเนี่ยต้องบอกว่าต่ำกว่ายอดดอยอีกยอดดอยเนี่ยหกถึงสิบสองแต่ยอดภูเนี่ยห้าถึงสิบครับคุณหมอ
ครับ
นี่ใครไปเที่ยวภาคอีสาน
คงจะอยู่กันอีกหลายวันนะฮะอย่าลืมมาเสื้อผ้ามาตากแดดหรือซักแล้วมาใส่ได้เลยนะครับเตรียมไว้เลยครับ
เตรียมไว้เลยนะครับ
ครับ
มาถึงภาคกลางครับมีอากาศเย็นถึงหนาวสามลดอุณหภูมิเนี่ยลดลง สามถึงห้า องศาด้วยกันนะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณที่ สิบห้า องศาถึง สามสิบเอ็ด องศานะครับภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเช่นเดียวกันนะครับอุณหภูมิก็คือ สิบห้า จนถึง สามสิบสอง องศากรุงเทพครับกรุงเทพเนี่ยลดลง สามถึงห้า องศาครับอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศานะหลายพื้นที่เมื่อสักครู่นี้ก็ ยี่สิบ กว่าองศาเองนะครับที่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยนะครับ
ครับ
มาทางภาคใต้ครับคุณหมอครับ ภาคใต้เนี่ยฝั่งอ่าวไทยครับคุณหมอจะมีอุณหภูมิลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ หนึ่งถึงสอง องศาแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับตั้ง้แต่สุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ
โอ ครับ
ส่วนทางฝั่งอันดามันเป็นยังไงครับเนี่ยครับ
อันดามันก็จะมีฝนพอๆกันเลยนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งที่กระบี่ตรังแล้วก็สตูลด้วยนะครับอุณหภูมิก็ประมาณ
ครับ
ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสทีนี้ชาวเรือต้องระมัดระวังกันหน่อยโดยเฉพาะทางฝั่งของอ่าวไทยเนี่ยเขาบอกว่าคลื่นลมเนี่ย สองถึงสี่ เมตรเลยนะครับ
ใช่ครับ
สี่ เมตรนะไม่ธรรมดาเลยนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งอันดามันเนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับคุณผู้ชมครับอืม
ครับก็ทางใต้นะครับผมเป็นสาธารณสุขจังหวัดสตูลมาสตูลมาก่อนนะฮะ ผมมีสวนยางอยู่นิดหน่อย
อ่า
กรีดไม่ค่อยได้ฝนแปดแดดสี่
ฝน
ตกทุกวันทุกเดือน
แปดนี่คือแปดเดือนเลยใช่ไหม
แปดเดือนแล้วฮะ มีแดดเพียงสี่เดือนก็ตอนที่แดดมาจะกรีดยางหน่อย
โอ้
ยางใบผัดใบซะอีก
อืมกรีดไม่ได้
อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะกรีดไม่ได้อีกครับ
ครับ อืมนะ
ก็ขอให้ทางใต้ฮะทุกคน ตอนตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงอากาศเย็นฝนตก
ใช่ครับ
จะเป็นหวัดกันง่ายนะไข้หวัดใหญ่ระบาดอยู่เยอะเลยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับครับ
ถูกต้องนะครับ นะครับแล้วก็มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้เรื่องของฝนนะครับบอกว่าวันที่สิบแปดคือวันนี้นะครับสิบแปดถึงสิบเก้าเนี่ยให้ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังแล้วก็สตูลด้วยนะครับให้ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายกันหน่อยแล้วก็เตรียมด้วยสำหรับเรื่องของน้ำเนี่ยนะที่อาจจะมีฝนตกหนัก
ครับ ครับ
ช่วงนี้ชาวสวนยางโอ้โหกรีดไม่ได้นะคุณ
ไม่ได้แน่นอนครับถ้าฝนตกนี่กรีดไปก็เสียหมดครับ
คุณหมอ ใช่ครับนะครับนี่เป็นคำพยากรณ์อากาศที่มีเช้านี้นะครับ